สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้มาดูรถอีกคันหนึ่งของผมนะครับ คันนี้เป็น2T นะครับ ไม่ได้ทำแต่สูตรนี้นะครับทำ2T นะครับพอจังหวะ LS นะครับ คันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ท่อ กระดก ไซส์นี่เป็นดัมเบรกดุม เป็นดุมแดด แท้เบิกครับ เป็นดุมแดดแท้เบิก อันนี้เป็น DKT ทรงเดิม ปั๊มบนเป็น110แท้ตัวใหม่ นี่ครับตัวใหม่ไม่เหมือนตัวเก่าครับ นี่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เดิม ไม่มีอะไรมาก เดิมหมด ชุดสีแท้ ชุดสีแท้นะครับ ล้อก็ ไม่รู้แต่ของดีอยู่ล้อ เดี๋ยวรีวิวเสียงนะครับ สตาร์ทฟังเสียงนะครับ ท่อกระดก ใสๆนะครับ นี่นะครับ เวทนะครับ ควันยังมีควันนะครับ